เอ้ย จึ๊บ แปะ โอ้ยแหลกจังเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Subway นะครับ ลงเล่นสนุกเลยนะครับ แปะแปะแปะอ่า เล่นแต่ Minecraft มันก็เบื่อนะ เราหันมาเล่น Subway บ้างนะครับ ดูฮะแปะ เอ้ย ว้าย ไม่ได้กล่องเลย โอ้ เสียดายมาก แหลกจังเลย ไปโหลดมาเล่นในคอมเนี่ยมันแหลกมากนะครับ เล่นในโทรศัพท์มันง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ เอ้ย แปะ แหลกอย่างรุนแรงครับ เอื้อตายแล้วครับ โอ้โห ใครคนที่เล่นในคอมนี่ ช่างแหลกจริงๆครับ Subway โอ้โห โอ้โห แหลกมากๆ แต่ก็ยังเล่นได้นะครับ แปะ นี่ครับ นี่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ถึงมันจะแหลกเราก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยนะครับ ต่อผมอะ อึโอ้โห ชนเต็มๆเลยนะ แต่ไอ้นี่มันชนอยู่นั่นแหละ แหลกมาก โอ้โห เกม Subway เป็นเกมที่แหลกที่สุดในโลกนะ โอ้ย โอ้โห แหลกอย่างรุนแรงนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรฮะ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ย ตายตาย เก็บตังค์ก็ไม่ได้นะ แต่กว่าจะเก็บตังค์ซื้อ ไอ้ ไอ้กระต่ายนี่ได้ก็ เล่นเป็นสัปดาห์ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ยคูณสองนี่ไงได้แล้ว จริงๆ เล่นในโทรศัพท์นี่ไม่แหลกเลยนะ เล่นในคอมนี่โหสุดยอดนะเดอะแหลกนะฮะ เอื้อตายแล้วนะฮะ โอ้โห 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 กว่าจะขยับ กว่าจะขยับนะครับ ขยับทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ เอ้ย แหลกอย่างรุนแรง เอ้ย ว้าย โอ้ ว้าฮ่าฮ่านี่ ไม่เป็นปัญหาอะไรต่อข้าเลย ความแหลกมันเนี่ย เออ นี่ แปะได้รองเท้า โอ้โห ยิ่งได้มันยิ่งแหลกครับ โอ้โห ตายเลย นี่ครับ ใช้สเก็ต ต้องยอมใช้สเก็ตบอร์ดนะครับ ยืบ โห ยิ่งใช้มันยิ่งแหลกครับ อืม แหลกสุดยอด ความแหลกมัน นี่คือความแหลกของมันนะฮะ โอ้โหแหลกแหลกแหลกอย่างรุนแรง โอ้หมดแล้วตายตาย อ้าวสเก็ตบอร์ดหมด โอ้โห โอ้ยแหลก ทั้งเล่นทั้งบ่นว่าแหลกไม่มีสมาธิหรอครับ อยากจะด่าคนสร้างยังเลยโอ้โหค้างเลยครับ ผมยังไม่ได้กดเลยนะครับมันกลับเป็นเองฮะ นั่นตายแล้วนะครับคราวนี้โอ้โห โอ้โห พระเจ้าพระเจ้า นี่ก๊อตโอ้ my god นี่ มาเลยยอ ยอดเอือตายแล้ว แหลกยางรุนแรงครับ เก็บตังค์ได้เป็นพันแล้วนะ ต่อไปก็จะเก็บตังค์ซื้อไอ้อ้วนนะ เป็นตัวที่แพงที่สุดในเกม เออ โอ้โหโอ้โหขยับได้แต่ละนิดทีละหน่อยอะ ไม่ได้ขยับเยอะปึ๊บ ว้ายอึ๊บไม่เป็นไรหรอก เอ้ยอู้ คูณสอง จึ๊บ อ๋อไอ้นี่ก็ไล่ตามไม่ได้เป็นบางหลังนะ ไม่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแถมแถมความแหลกมาบวกกันอีกนะฮะ เอ้ย มาเลยยึบอืม ยึบโอ้โห ไอ้นั่นไปแล้วนะโอ้โหชนรถไฟอะไรอีก ไอ้นี่ขึ้นมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวลองรอไปนะ อ่าเออโอ้แหลกมากโอ้โหกดได้รองเท้า โอ้โหแหลกแหลกอย่างรุนแรงฮะเป็ด โอ้ ค้างเลยฮะ โอ้ เออครับเล่นได้ครับ เอื้อตายแล้ว ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับขี้เกียจเล่น